เดือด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 โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ในเกม Lego Indiana Jones นะครับนี่นะคะวุบโอ้โหอันนี้พระเอกของเรานะครับผม นี่โอ้โห อันนี้ผมก็เล่นไปแล้วนะครับนี่อันนี้ผมเล่นไปแล้วด่านที่หนึ่งนะครับผมนี่ ต่อมาเราจะมาเล่นด่านที่สองกันนะครับ ทุกคน กดเข้าไป story ชึบ อันนี้ก็เป็น โรงเรียน อ๋อกำลังสอนเด็กอยู่นะครับผม <coughs> อ๋อมีเสาปิ๊งอยู่ <laughs> ปิ๊งเลย อันนี้ใครวะเนี่ย อ๋อมีประชุมอ่ะ อ๋อมีประชุมอยู่ อันนี้คืออันนี้ตามหาเพชรเหรอวะ งง โอ้เปลี่ยนชุดเร็วจัง อ๋อตามหานางคนนี้ ขึ้นเครื่องบินไปละ โอ้มีคนแอบสะกดรอยตามอยู่ มีคนแอบ เข้ามาด้วยทุกคน Into the mountain นี่เงาใครว่าเงาใคร อ๋ออันนี้จะเป็นนางเอกเนี่ย มาจีบนะโอ้โดนต่อยอ้อ เอาเฮียแกโดนต่อย อ่ะมาเล่นกัน ปึ๊บนี่ยกเก้าอี้ปั๊บนี่ ไอตัวเลโก้อินเดียนาโจนเนี่ยมันก็สนุกเหมือนกันนะ ปั๊บ วูกระโดดอย่างเท่ โอ้โหว้าบู เลโก้อินเดียนาโจนมันก็หนุกแบบมันจะมีตัวต่อเลโก้อะไรเยอะแยะมากมายเลยทุกคน ปั๊บปั๊บนี่ทำลาย นี่ทำลายโลโก้นี่เฮ้ยทำลายเลโก้ <coughs> นี่ต่ออีก นี่เก็บเหรียญนี่ มีเท่าไหร่เอาให้หมด โยน ว้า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  วิวัฒน์ <coughs> นี่ต่ออีกปุ๊บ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  ฟึบนี่ ว่ายไฟไหม้โดนเผา เฮียนางเอกโดนเผา นางเอกนี่มัน กระโดดได้สูงมากเลยทุกคน เอาไอ้นี่หล่นลงมานี่ ไอตัวสำคัญนะ เก็บ อันนี้ก็เป็นกุญอ๋ออันนี้ก็เป็นกุญแจนะครับผมเนี่ยกุญแจ ฮะกระโดดได้ไหมเนี่ย อ๋อ อ๋อ ขายกุญแจตรงนี้อ๋อ โอ้โง่แท้โง่โง่แท้โง่ชิ้นดีอ่ะ <laughs> ปึ๊บนี่ ฟ้า <coughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหมุนกุญแจก่อนนี่เปิดประตู นี่ตัวร้ายมานี่ ไอตัวร้ายแว่น มา อะไร เอาไอ้เหี้ยเผาร้านเจ๊เอาเหรียญเขา เอาทำหล่น ไอ้เหี้ยลูกน้องก็มีปืนด้วยไอ้เหี้ย มา เหี้ยต้องสู้กับไอ้ที่มีปืนด้วย <coughs> มามึงกับกูมา โอ้ เดี๋ยวสลับร่าง ไม่เอาดีกว่าเอาไปก่อน นี่ฟ้าเข้าไปเอาเลยไปปึ๊บ ต่อยแม่งต่อยแม่งให้ย้ำเลย โอ้ทองไอ้เหี้ยมีทองอยู่ข้างในด้วยทุกคน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยต้องเก็บทองนะทุกคน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ สงสัยต้องปีน เชือกนี้ พวกโอ้ย ได้มาแล้วได้มาแล้ว โอ้ เฮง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 รวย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  ว้าไอ้เหี้ย แหวะ ไหนข้างบนมีอะไรบ้างวะ ข้างบนโอ้โห ได้เงินเต็มๆเลย เราต่อซะเราต่อเลโก้ ข้างล่างมีอะไรวะ ถังน้ำ มีทองด้วยเนี่ย โอ้ได้ทองอีกแล้ว แม่ง โอ้ยรำคาญแล้วให้เรารำคาญเนาะ มันต้องเปลี่ยนฉากแล้วอีกพวกนี้ เดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเถอะมึง นี่กูมีแส้นี่แส้ ป๊าบมับเข้าให้ โอ้ ว้าว้าไอ้เหี้ย แม่จ๋าแม่อยู่ไหน แม่งดึงแม่งเลย <laughs> โอ้ยแม่งพี่น้องประชาชนแม่ง แม่เอาอีกสักดอกหนึ่งแม่ บ้า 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 เย็บแมง อย่ามีผัวฝรั่งอย่ามีอันจะกิน อย่าจะใส่เงินเต็มตัว โอ้โหไอ้เหี้ยตัวบอสมาแล้วจ้ามาแล้ว มึงกับกูเจอกัน มาถีบไข่ เฮีย เฮียถีบไข่เดี๋ยวนะขอ stop แป๊บนึงเดี๋ยวขอพักก่อนเหนื่อย มาเอาใหม่ มาแล้วจ้ามาแล้วพระเอกมาแล้วจ้า นี่พระเอกมาแล้วเพื่อ มาเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้เพื่อ มาเก้าอี้อีกตัวหนึ่ง เวือบ ฟ้าไป มา ไม่นี่หมุนนี่เวียนหัวเลย ว่าเฮีย โอ้โหพระเอกกระโดดได้เตี้ยแต่นางเอกนั้นกระโดดได้สูงมากเลยทุกคน นี่แม่ง ทำอะไรเข้าของไอ้เหี้ย ทำอะไร ไอตัวเข้าของของเลโก้อะ ว่าไอ้เหี้ย โอ้พระเอกเฮ้ยตัวร้าย มันได้กลิ่นเหรอเหี้ยไฟไหม้ไฟไหม้ตูดเหี้ยไฟไหม้ก้น เหี้ยอ้าวชิบหายแล้ว เหี้ยร้านก็ไฟไหม้แล้ว โอ้ไม่นะร้านฉันเหี้ยไฟไหม้ไม่ต้องยุ่ง ขอเหรียญหน่อย ไม่ให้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  เอาเหี้ยห่วงด้วย อ่ะช่างแม่ง เล่นต่อ <coughs> ว่า นี่อุ้มนี่จับมันอุ้ม นี่ชกมวยชกมวยนี่ เพื่อ ถ้ายิงปืน อ๋อมีม้าให้เขี่ยด้วยจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเก็บของแป๊บนึง เก็บ มา อันนี้หยิบปืนนี่หยิบปืน เฮียใส่โดดป่ะเนี่ย เดี๋ยวนะผมต้องไปไหนต่อเนี่ยเดี๋ยว ปึ๊บนี่ เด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  เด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  เดเดเด Oh, dance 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 with my hand hand hands โอ้เจ ร้านไฟไหม้นะเจ ฉันจะทำยังไงต่อเนี่ย ฉันเอามือไปแย่พัดลมแบบแบบ อาจารย์อาจารย์ช่วย ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่โจรระเบิดนี่เจ๊ก็ไม่หลบโอ้เจ๊ก็ไม่หลบอ่ะ อ๋ออันนี้ชิ้นส่วนของเลโก้นี่ คือหิมะ โอ้ยเฮียพวกมาแล้วเมีย ป้า เยอะแมงเฮียมึงจะเอากับกูใช่ไหม เวียฟ้าเวีย ต่อ ปึ๊บนี่ยกแม่งเลย ไปต่ออ๋อตรงนั้นนะไอ้สีเขียวๆนี่ อ๋อต้องซ่อมไอ้นี่อ๋อ เจอประแจแล้ว ซ่อม รีบซ่อมเลยด่วนนะ วืบวืบอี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  เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ ปึ๊บนี่ มีไหมมีไหม ไม่มีแล้วไปดีกว่า ว่า ยืบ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  ว่า ว่า เดี๋ยวนะ นี่ปีนนี่ปีนด้วยแส้นี่แส้ ว้าเฮีย ว้า เฮียพวกมันเยอะว่ะเฮียอ้วอ้ว อ้วนี่เก็บหัวใจนี่เก็บหัวใจหัวใจ โอ้กู โอเคกูรู้แล้วเฮีย แม่งซาวเสียง มีเท่าไหร่เอาให้หมด มา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องเอาระเบิดข้างบน เอาลงมาให้ได้เดี๋ยวนะ ต้องให้เจ๊ปีน เจ๊เป็นคนปีนนะ เอามาลงมาเดี๋ยว ปึ๊บนี่แต่ น้ำแต่ อ๋อจุดไฟอีกแล้ว เดี๋ยวต้องไปเอาธูปเทียนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน <laughs> เฮ้ยไม่ใช่เฮียจุดระเบิด วิ่ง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 เข้าไปวิ่งวิ่งวิ่ง ตรงนี้ก็จุดไม่ได้ ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้ ลบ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 หลบทัน เปี้ยง นี่โยนไม้ขีดไฟ Only small character อ๋ออันนี้สำหรับพวกตัวเล็ก ที่เข้าไปถ้ำได้ที่เข้าไปมุดรูหนูได้ เจ๊รีบปีนเลยรีบมาเลย เร็ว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  โตเกียวในก็ไม่หาเราตาไป มีเนยโนมียาเวลาไปไปไปเอาก็ก็โต เนยนมเนยจะลา ร้องเพลง เดี๋ยวฆ่าแม่งให้ตายหมู่เลย <laughs> นี่ซ่อมนี่ประแจนี่ เพื่อว่า นี่ต่อ ปึ๊บนี่อดึบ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 นี่ ลากมันออกมา เพื่อ เย่น้ำแตกกระจายเลย ต่อที่ซอ โอ้ยเฮีย แม่งมาอีกแล้วไอ้เฮียไอ้พวกนี้มาอีกแล้วทุกคน เฮ้ยพวกมึงไม่เบื่อกันบ้างเหรอไอ้เฮียมากันอะไรตั้งเยอะตั้งแยะวะ โอ้แม่งหนาวเว้ยไอ้เฮียแม่งหิมะก็หนาวไอ้เฮีย โอ้ยเจ็บนะเว้ยใครวะเฮ้ย เดี๋ยวยิงแม่งไอ้เหี้ย นี่เพิ่มนี่ยิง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  เฮ้ยยิง อู้ กระสุนหมดแล้ว โอ้โอ้อ๋อเหี้ยขึ้นไม่ได้เหี้ยขึ้นเดี๋ยวขึ้นมาจะขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวเอาปัจจัยไหนเดี๋ยวอ๋อนี่เดี๋ยว แม่ง กูโง่นะ อ่ะกลับไปใส่ที่เดิมอ่ะ ขึ้นได้แล้วไป อ่ะไอ้เหี้ย โอ้เกือบตายเหี้ย เหี้ย ไม่ได้แดกกูหรอก เวิบ ยังไม่ตายเว้ยเหี้ย โอ้ กูยังกอดได้อยู่ แม่งกูต้องกอดเมียกินนะ โอ้โหเหี้ย เดี๋ยวขอเล่นกันแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนเหี้ยรู้สึกว่าคลิปนี้น่าจะยาว แล้วเจอกันใหม่